ไหนนะ
ในกระเช้า
ขอบคุณ
เคเบิลเคเบิล
สมาชิกสมาชิก
ขาเบิล
สมาชิกมีทั้งหมดกี่คนหนึ่งสอง
มี
แปดค่ะ
สาม
สุรย
แปด
แปดคนค่ะ
าปณิกา
พัทยา
พัทยา เอาละหนุ่มๆหันมาหน่อยได้ไหม
นุสมานี
สมานีอย่ายิงหันมา
<laughs> นัจจิมาด้วยค่ะ
เฮลี่หันมาหน่อย
นี่หนักกว่าเดิมไหมอ่ะ
ใจแอนบายบายจันหน่อยเร็ว
เอ๊
มันหนักกว่าเดิมไหมอ่ะ
ขอบคุณมากใจแอนมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม
เพราะครั้งที่แล้วยังตอนค่ำมันยังมองเห็นบ้างนะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน อยู่ในกระเช้า
เคเบิลคา
อันเห็นอะไรไหมไอ้นี่
ร์ ฉันเห็นอะไรไหม
จันเห็นไหม
ท่านแกเห็นมันก็แปลกอ่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ขนาดพวกเรายังไม่เห็นเลยมึงเห็นก็บ้าละ
ถ้าเห็น
เฮ้ยแต่
ดูถึงความ
ตรงนี้ไม่ใช่คนละ
แต่เห็นด้านข้างนิดนึงนะลายลายลำลายอยู่นี่
มันจะเห็นตอนไหนอ่ะ ลงไปอีก
เห็นไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่ว่าข้างล่าง
เห็นเห็นธรรมชาติไหม
ไม่เห็นเห็นยอดไม้
มึงรู้ไหมว่ากูต้องข้ามเขากี่ลูกเนี่ยเพื่อขึ้นมานอนที่นี่แล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับ
แค่นี้แปลว่าอะไรแล้ววะ
ดูเสียสละมากเลยนะ
ใช่แล้วแบบคือกูแทบจะเออ
ได้ ว่าดันบอกห้ามดันห้ามดันประตู
ดูสิดูสิ
บรรทัดสองคำแรก
โอ้ โอ้ เขาบอกว่าห้ามแดกข้าวแดกน้ำ
น้ำเด็กข้าวเด็กน้ำจับ
จับกบ
อุ้ยดอกอะไร
สูบบุหรี่แล้วก็อะไรวะ สุดท้ายรู้สึกว่า
ไอ้นี่ห้ามอะไรนี่
ไม่รู้เหมือน
ห้ามจับ
จับกบบ้าอะไรนั่นมันหมา
อ๋อ
พาสัตว์เลี้ยงมันมา
อ๋อ อ๋อแล้วนี่อะไรวะ
ห้ามเหยียบเท้าเพื่อนเนี่ย
อ๋อเหยียบเท้าเพื่อน
น่าเกลียด
โอ้โหย
คิดได้
มึงคิดดูว่าถ้ากูตกลงไปกูจะได้เจอหน้ามึงอีกไหมวะ
เจอแน่นอนชาติหน้าแล้ว เสียงอะไร
โอ้โหแม่ง
เสียงคุณไหมวะ
ไอ้โฮสไอ้โฮสเช้า
กระเช้าข้างหน้าคือ
ได้ยินไห ม
ได้มีคนต่อมาแล้ว
มันไกลกันมากเลย
เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคุณเลยบ่
เออ
ไหนไหนไหนตะโกนออกอีกเร็วตะโกนอีกเร็วใจแอน
แต่ตะโกนดังๆกว่านี้อีกเลย
อืมเอาเจ็บคออยู่
perfect perfect นี่แจ้น
ใจเอ๊ะ
Perfect
ได้สิแกโคตรดังเลย
คุณสนีมีการตอบกลับมาด้วย
เออวะ
นั่นคือกระเช้าที่คุณสนี
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรให้กูหน่อยนะ โอ้โห
บอกบอกมันอีกครั้ง
คือน้ำลายเลย
นี่
อีกครั้ง
นี่คือ
เงียบไอ้เหี้ย